สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบ หนักใจกันเยอะนะคะ คือเมื่อใจหมดไฟ แต่งานยังไฟลุกท่วมตัวเลยอะจะรับมือยังไงดี
ครับ เป็นประเด็นที่ เจอกันเยอะจริง ๆ นะครับในยุคนี้
ใช่ค่ะ เราจะมาเจาะลึกจากบทความที่เราไปศึกษามาเรื่องภาวะหมดไฟ ความเครียดในที่ทำงานนี่แหละค่ะ
ครับผม คือปฏิเสธยากนะครับว่าเดี๋ยวนี้การทำงานมันเร็วมาก ความคาดหวังก็สูง ปัจจัยภายนอกอีกเยอะแยะเลย
จริงค่ะ
ทำให้ความเครียดมันสะสมง่าย ๆ เลยครับ แล้วถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นภาวะหมดไฟ หรือที่เรียกว่าเบิร์นเอาท์ได้
ซึ่งกระทบเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ทั้งสุขภาพกายใจแล้วก็เรื่องงานด้วย
ถูกต้องครับ กระทบเป็นวงกว้างเลย
แล้วสัญญาณเตือนแรก ๆ เลยค่ะ ที่บทความเขาชี้ให้เราสังเกตมีอะไรบ้างคะเผื่อบางทีเราเป็นแต่ไม่รู้ตัว
ครับ บทความเขาก็ list มาหลายอย่างนะครับ ที่ชัดๆเลยก็คือ ความเหนื่อยล้าเรื้อรัง
อืม
ทั้งกายทั้งใจเลยนะครับ แบบพักแล้วก็ยังไม่หาย รู้สึกหมดแรงจูงใจไปเลย งานดูไร้ความหมายไปหมด
ค่ะ
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากที่บทความชี้คืออาการเฉยชาต่อคนรอบข้างครับ
เฉยชา หมายถึงยังไงคะ
ครับ ประมาณว่าเริ่มรู้สึกห่างเหิน ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเท่าไหร่ ซึ่งบางทีเราอาจจะคิดว่าแค่เหนื่อยๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่จริง ๆ บทความบอกว่ามันเป็นสัญญาณสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย แล้วก็แน่นอนประสิทธิภาพงานลดลง อันนี้ชัดเจน แล้วก็อาจจะมีอาการทางกายปวดหัวนอนไม่หลับอะไรพวกนี้ร่วมด้วยครับ
โห การเฉยชากับคนรอบข้างนี่ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันเริ่มลามมาที่ความสัมพันธ์แล้ว
ใช่ครับ
แล้วอะไรคือสาเหตุหลักๆ ค่ะ ที่บทความบอกว่าเป็นตัวเร่งให้เกิดภาวะนี้
ปัจจัยนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ที่บทความพูดถึง อย่างแรกเลยก็ภาระงานหนักเกินไป
อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ
ครับผม เวลาพักผ่อนไม่พอ หรือ ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าจากทีม
อือฮึ
บทบาทหน้าที่ไม่ชัดเจนทำงานแล้วงงๆสับสน หรือแม้แต่สิ่งที่บทความเรียกว่าบรรยากาศการทำงานที่เป็นพิษนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะบรรยากาศเป็นพิษนี่
ที่ดีในทีม ความขัดแย้งที่แบบสะสมไม่เคลียร์กัน หรือความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล
ความคาดหวังสูงๆ นี่ก็กดดันนะคะ
ใช่ครับ ทั้งจากองค์กรหรือบางที จากตัวเราเองก็มีส่วนนะครับ ปัจจัยพวกนี้เป็นเชื้อไฟชั้นดีเลยครับ
พอเห็นภาพสาเหตุแล้ว มาถึงส่วนสำคัญเลยค่ะ และเราจะรับมือหรือป้องกันยังไงดีคะ ตามแนวทางที่บทความแนะนำ
ครับ อันดับแรกเลยที่บทความเน้นมาก ๆ คือ การรู้เท่าทันตัวเองครับ
รู้ทันตัวเอง
ครับผม ต้องหมั่นสังเกตสภาวะอารมณ์ พลังใจของเราเองอยู่เรื่อยๆ บทความเขาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับ อย่างการทำ self check-in สั้นๆ ทุกวัน
เช็คอินกับตัวเอง
ใช่ครับ อาจจะแค่ให้คะแนนพลังงานตัวเองวันนี้เท่าไหร่1-5 อะไรแบบนี้ หรือจดบันทึกสั้นๆ ว่า วันนี้รู้สึกยังไง เพื่อให้เราเห็นแนวโน้มตัวเองนะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนวัดอุณหภูมิใจเราทุกวัน ดีจัง แล้วเรื่องการตั้งขอบเขตล่ะคะ อันนี้ยากนะ โดยเฉพาะยุค work from anywhere ทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ย
ยากจริงครับ แต่บทความก็เน้นมาก ๆ ว่า ต้องพยายามสร้างขอบเขตให้ชัดเจน
ค่ะ
ระหว่างเวลางานกับเวลาส่วนตัว เช่นกำหนดเวลาเลิกงานที่แน่นอนแล้วพยายามทำให้ได้จริง ๆ
เช่นไม่เช็คอีเมลไม่ตอบแชทงานนอกเวลา
ประมาณนั้นเลยครับ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ นะครับ แล้วก็การสื่อสารขอบเขตนี้กับทีมกับหัวหน้าก็สำคัญเหมือนกัน
อืม อันนี้คงต้องปรับตามบริบทนะคะ แต่หลักๆ คือต้องมีขอบเขต
ใช่ครับ หัวใจหลักเลย ควบคู่ไปกับการจัดลำดับความสำคัญงาน ที่เมื่อกี้เราอาจจะพูดถึง Eisenhower Matrix นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นน่าสนใจ
ครับ บทความก็แนะนำเครื่องมือช่วยจัดการงานพวกนี้แหละครับ To Do List หรือ Eisenhower Matrix ที่เป็นตาราง4ช่องง่ายๆ
ค่ะ
ช่วยแยกงานตามความสำคัญความเร่งด่วนทำให้เรารู้ว่า เออ อะไรควรทำก่อน อะไรไว้ทีหลังได้ ไม่ใช่ทำทุกอย่างที่เข้ามา
การพักระหว่างวันก็สำคัญใช่ไหมคะ เห็นในบทความก็พูดถึง
ถูกต้องครับสำคัญมาก ไม่ต้องพักยาวก็ได้นะครับ แค่พักสั้นๆ ทุกชั่วโมง 2 ชั่วโมง ลุกไปยืดเส้นยืดสาย เปลี่ยนอิริยาบถหรือฟังเพลงเบาๆ แป๊บหนึ่ง
แค่นี้ก็ช่วยได้แล้ว
ช่วยได้เยอะเลยครับ ช่วย refresh สมองได้ และบทความยังเน้นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานด้วยนะครับ การมีเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่เราคุยด้วยได้ ขอความช่วยเหลือได้เนี่ย ช่วยได้เยอะ
จริงค่ะ การมีคนรับฟังนี่สำคัญ
ครับ แล้วก็เรื่องพื้นฐานเลยคือการดูแลสุขภาพกาย โดยเฉพาะการออกกำลังกาย บทความอธิบายเพิ่มด้วยนะครับ ว่ามันไปช่วยลดฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอล
อ๋อค่ะ
แล้วก็เพิ่มสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินได้จริง ๆ ครับ
พอเชื่อมโยงกับเรื่องสารเคมีในร่างกายแบบนี้ มันเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่าทำไมขยับตัวแล้วมันช่วยได้จริงๆ
ใช่ครับผม
แล้วนอกเวลางานล่ะคะ มีคำแนะนำไหม
บทความแนะนำให้หากิจกรรมที่เราทำแล้วรู้สึกว่าได้ชาร์จแบตจริง ๆ
ชาร์จแบต
ครับ อะไรก็ได้เลยที่ไม่ใช่เรื่องงานทำแล้วผ่อนคลายมีความสุข แต่ถ้าหากรู้สึกว่าอาการมันหนักแล้ว จัดการเองไม่ไหวจริง ๆ
ค่ะ
อีก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่รอให้มีปัญหาแล้วค่อยทำคือรากฐานสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำงานอย่างยั่งยืน มีความสุขได้
ถูกต้องครับ สุขภาพจิตดี งานก็จะดีตามไปด้วย มีประโยคนึงในบทความที่ผมว่าสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมาก
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่า อย่ารอให้แบตหมดเกลี้ยง แล้วค่อยหาทางชาร์จ
โอ้โห จริงเลยค่ะ
ครับ มันคือการดูแลตัวเองเชิงป้องกันสำคัญกว่าไปแก้ปัญหาตอนปลายเหตุเยอะเลยครับ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้เกิดคำถามชวนคิดทิ้งท้ายให้ผู้ฟังกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า จากแนวทางทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย ถ้าให้เลือกทำสิ่งเล็กๆ แค่อย่างเดียวที่จะเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อช่วยจัดการพลังงานในการทำงานให้ดีขึ้น แม้จะยังไม่ได้รู้สึกหมดไฟก็ตาม สิ่งนั้นคืออะไร แล้วก็การที่เราจะจัดตารางเวลาเพื่อชาร์จแบตให้ตัวเองเนี่ย มันควรจะสำคัญเทียบเท่ากับการจัดตารางประชุมเรื่องงานเลยหรือเปล่าคะ